ครั้งหนึ่งในพระวินัยปิฎกมีเรื่องเล่าว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังที่พักของพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งอาพาธหนักนอนป่วยเปื้อนอุจจาระปัสสาวะไม่มีใครดูแลเพราะภิกษุทั้งหลายรังเกียจและหลีกหนีเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นจึงเสด็จเข้าไปล้างทำความสะอาดร่างกายภิกษุนั้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองเช็ดตัว ยกขึ้นวางบนเตียงแล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่มีมารดาไม่มีบิดาหากพวกเธอไม่ดูแลกันเองใครเล่าจะดูแลผู้ใดปรารถนาจะปรนนิบัติเราจงปรนนิบัติภิกษุอาพาธเถิดจากวันนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไว้ว่าภิกษุทั้งหลายต้องช่วยเหลือดูแลกันเมื่อยามเจ็บป่วยไม่ทอดทิ้งกันเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการรักษากายแต่สะท้อนถึงการรักษาใจพระองค์แสดงให้เห็นว่าการดูแลผู้ป่วยคือบุญสูงสุดเพราะเป็นการเจริญเมตตากรุณาอย่างแท้จริงการพยาบาลคือการปฏิบัติธรรมผู้ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยย่อมชื่อได้ว่าปรนนิบัติพระพุทธเจ้าการอยู่ใกล้ความเจ็บป่วยทำให้เห็นความไม่เที่ยงและก็เกิดสติปัญญาเมื่อเราทำบุญที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของบริจาคเลือดสนับสนุนเครื่องมือแพทย์หรือเพียงแค่พูดคุยปลอบโยนผู้ป่วยและญาติสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการปฏิบัติพระพุทธเจ้าตามคำตรัสในครั้งนั้นเช่นกันเพราะทุกการให้ไม่ได้เยียวยาเพียงแค่ร่างกายของผู้ป่วยแต่ยังเยียวยาหัวใจของผู้รับและในขณะเดียวกันก็เยียวยาใจของผู้ให้ให้เบิกบานอ่อนโยนและใกล้ชิดธรรมมากขึ้นการทำบุญที่โรงพยาบาลจึงไม่ใช่เพียงการสละสิ่งของแต่คือการสละความเห็นแก่ตัวเปิดใจให้กว้างและแบ่งปันเมตตานี่แหละคือบุญที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองแล้วว่างดงามประเสริฐและเป็นทางแห่งความเบิกบานแท้จริง